ร้อยเรื่องไทยแลนด์ บ่อเกลือของจังหวัดน่านแต่เดิมถูกเรียกว่าเมืองบ่อเนื่องจากมีการพบบ่อเกลือสินเธาว์ในพื้นที่ถึงเก้าบ่อเรียกได้ว่าเป็นบ่อเกลือสินเธาว์บนภูเขาแห่งเดียวในโลกทำให้ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พระเจ้าติโลกราชแห่งเมืองเชียงใหม่ทรงยกทัพมายึดเมืองน่านเพื่อครอบครองบ่อเกลือเนื่องจากในสมัยก่อนนอกจากจะนำเกลือมาปรุงอาหารแล้วยังเป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญในการปรุงยารักษาโรคและสื่อถึงการมีอำนาจอีกด้วยทุกวันนี้ชาวบ้านยังใช้วิธีการแบบโบราณด้วยการตักน้ำจากบ่อขึ้นมาทำให้น้ำระเหยจนเกลือตกผลึกดอกเกลือซึ่งเนื้อจะมีความละเอียดที่สุดและนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์